เรายังคงพูดถึงเหตุเพลิงไหม้ในธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะ กองพิสูจน์หลักฐานเร่งตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ หลังเชื่อว่าอาจเกิดไฟฟ้าภายในชั้น 10 ลัดวงจร จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ โดยคาดว่าจะทราบสาเหตุที่แน่ชัดภายในสิ้นเดือนนี้ พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐาน ยืนยันว่าขณะนี้กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ซึ่งเป็นสถานที่เก็บเอกสารบนชั้น 10 อาคารธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ หลังพบว่าต้นเพลิงมาจากจุดดังกล่าว โดยขณะนี้ค่ะก็เหลือเพียงรอข้อมูลการตัดไฟจากธนาคาร เพื่อมายืนยันข้อสันนิษฐานอีกครั้งหลังไม่พบว่ามีร่องรอยของการวางเพลิง จึงทำให้เชื่อว่าไฟไหม้ที่เกิดขึ้นอาจมาจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยหากได้ข้อมูลจากธนาคารก็จะมาประชุมร่วมกับคณะทำงานทันที และหลังจากนั้นไม่เกิน 1 สัปดาห์นะคะ ก็จะสรุปได้ค่ะ ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุใด ขณะที่พลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ยืนยันว่า ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร จากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ เนื่องจากต้องรอผลการพิสูจน์หลักฐาน แต่หากพบว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้อง ก็จะดำเนินคดีอย่างแน่นอน